ทำเงินกับแพลตฟอร์มมีตังนะครับ เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มาแรงมากในตอนนี้นะครับ ซึ่งนะครับอาร์มได้ทำเงินกับแพลตฟอร์มมีตังเนี่ยนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายนะครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องขายของ ไม่ต้องชวนคนนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนแต่ก่อนนะครับ ถูกกฎหมาย 100% นะครับ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะ ไม่ใช่เว็บพนัน ไม่ใช่เครือข่าย ไม่ใช่ขายตรงนะครับเนาะก็ทำมาแล้วนะครับ10 กว่าวันนะครับ10 กว่าวันก็ได้แสนกว่าบาทนะครับ เกือบ200,000ละนะฮะวันนี้มาดูกันว่าได้เงินจริงหรือเปล่าจากแอปนี้กดถอนมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ นี่ได้จริงไหมได้จริงไหมไม่ต้องบอกแล้วว่าได้จริงไหมใช่ไหมนะครับ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงมากๆนะครับ มีดารานักแสดงนะครับ มีดีเจดังๆเซเลบริตี้นะครับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็คนที่เป็นเซเลบในโลกออนไลน์เยอะมากที่มาทำตอนนี้นะครับ ที่มาใช้แพลตฟอร์มมีตังตอนนี้นะครับ ใครสนใจนะสอนมีสอนฟรีด้วยนะครับว่าจะทำเงินกับแพลตฟอร์มนี้ได้ยังไงมีสอนฟรีด้วย ใครที่สนใจเนี่ยนะครับทักมาได้นะครับเห็นคลิปนี้ที่ไหนทักได้เลยนะ ไปหยิบเงินออนไลน์กันนะครับ ไปมีตังกันกับแพลตฟอร์มมีตังนะครับ แล้วทุกคนจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหยุคนี้ออนไลน์มันง่ายมาก มันไม่ต้องจำเป็นต้องขายของ ไม่ต้องชวนคน ไม่ต้องไปง้อไปขอไปตื้อไม่ต้องไปหลอกลวงใครอีกละนะครับ มีตังทำให้คุณได้มีตังจริงๆนะจ๊ะบ๊ายบาย